โมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ
เรารู้โลกไม่รู้ธรรม แต่พอเรามารู้ธรรมเราก็จะรู้โลกแล้วตอนนี้ กำลังบุญปู่กำลังจักรพรรดิบารมีรวม โพธิสัตว์ทุกองค์ปัจเจกทุกองค์อดีตปัจจุบันและอนาคตอัญเชิญเทพพรหมทุกท่าน มาโมทนาฝากกระแสบุญไว้กับรูปลักษณ์ที่ข้าพเจ้าสร้างเนี่ย เวลาใครสวดมนต์ไปบทใดก็มาที่รูปลักษณ์เนี้ย แผ่กระจายพลังงาน ใครเอาไปใช้ก็กำหนดไปที่พระที่เรา อธิษฐาน ศึกษาเรื่องรูปนามศึกษาเรื่องโลกธรรมในพระนี้ได้ เพราะมันเป็นการกระแสวิญญาณเป็นกระแสหมุนเวียนของ บารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บารมีของเทพพรหมบารมีคนที่เขาอธิษฐานสร้าง
ทุกคนสามารถทำได้
ทุกคนเป็นมนุษย์ไหม
เป็นค่ะ
อ่าเป็นมนุษย์ก็ทำได้ ไม่ใช่พระไม่ใช่มนุษย์ คนทุกคนจะเป็นนักบวชไปแล้วเวลาคนสวดมนต์ทำกรรมฐานคุณก็เป็นคนดีทุกคน ถ้าคุณไปด่าใครคุณก็เป็นคนไม่ดี จะว่านักบวชหรือจะว่ามนุษย์ถ้าคุณด่าถ้าคุณนั่นคุณก็เป็นคนไม่ดีอยู่แล้วล่ะ
สิ่งนี้หลวงตาพิสูจน์มาแล้ว สามารถทำได้จริง
ถ้าไม่พิสูจน์ไม่ได้ไม่ไปนั่งอยู่ตรงนี้หรอก
ครั้งแรกที่คิดสิ่งเหล่านี้ได้จากอะไร
หลวงปู่ไง
หลวงปู่สอน
หลวงพ่อเนี่ยใช่
ตอนนั้นท่านสอนยังไงบ้าง
เป็น โอ้โหท่านสอนสารพัดนะท่านสอนว่าเองเป็นมนุษย์ไหมล่ะถ้าเองเป็นมนุษย์เองก็สามารถเป็นพระเจ้าได้ เองอยากเป็นพระเจ้าเองก็เวียนว่ายตายเองก็ ศึกษาตามตามท่านที่ ที่ท่านสอนคือพุทธ พุทธังชีวิตตังถวายชีวิตเนี่ย ธรรมังชีวิตตังแล้วก็เดินตามรอยท่านท่านทิ้งไว้ในโลกนี้ไง
แล้วช่วงที่หลวงตาอยู่ในถ้ำที่คิดได้เองนี่คืออะไร
คิดเองไม่ได้
คิดเองไม่ได้
คิดตาม
ท่าน
พลังงานหลวงปู่ล้วนๆเวลาคิดไม่ออกเราก็นึกถึงท่านแล้วก็สวดมนต์ไปแผ่ก่อนแล้วสวดไปสวดไปแล้วพิจารณาแล้วว่าจะทำอะไรดีอย่างนี้ดีไหม
เพราะว่า
เวลามันจะคิดออก
ความรู้สึกมันจะผุดขึ้นมาเอง
ถูกต้อง
กระทั่งวิธีการสร้างพานอธิษฐานการรวมบุญก็มาจากหลวงปู่
มาจากท่านทั้งนั้นแหละ
และหลวงตาเป็นผู้ที่เอาสิ่งนี้มาทดลองแล้วก็เผยแผ่
ใช่
และเห็นเป็นผล
ถ้า เอา ทำแล้วเป็น มันดีมันผลประโยชน์เองก็ต้องทำเหมือนสวดมนต์น่ะถ้าเองดีเองก็ต้องทำ ใช่ไหมการจะทำก็ต้องขยัน มันต้องอดทน มันก็ค่อยๆทำ ไม่ได้ทำวันเดียวสองวันมันก็ต้องทำตลอดชีวิตนะ
ที่หลวงตาบอกว่าทนทำความดี
ถูก
คืออันนี้ยังไงก็ต้องทนทำ
ใช่เพราะแก่มาเราก็จะได้ดีไง
ขี้เกียจก็ต้องทำ
ทำ
ขยันก็ทำ
ขยันก็ต้องทำเพราะเองต้องกินอยู่แล้วบอก เองยังมีลมหายใจอยู่เองต้องกินเองต้องทำ ไม่มีใครช่วยเองได้นั้น
แล้วคนที่เขาขี้เกียจหรือเขาไม่อยากจะทำเนี่ย
ไม่อยากจะทำ
เรามีวิธีแก้ยังไง
ก็ต้องปล่อยไปตามกรรม
แล้วแต่เขา
อ้าวก็เขากำหนดของเขาเองไง คือเขาขี้เกียจคือกำหนดความขี้เกียจของเขาเองเขาขยันคือเขากำหนดของเขาเองแล้วเราไปช่วยเขาได้ไหม อ้าวก็ไม่ได้นะเราก็ต้องช่วยตัวเองไง
แล้วถ้าเป็นตัว แล้วถ้าเป็นตัวเรา